สวัสดีครับนี่กับ PK Audio ผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็มี power นะครับ มามาอัพให้ดูนะครับผมเนี่ย อัพให้ดูนะครับแท่นนี้นะครับคาวแท้นะครับ เอ็ก แอล ไอ นะครับตัวนี้นะครับ พันห้าร้อย วัตต์นะสิบแปด ได้ข้างละ หนึ่ง สอง ดอกครับตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ พี เอ หกร้อย นะ แอล เจ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ด้านหลังจะมีรอยนิดนึงนะฮะลูกค้าเดิมเจาะ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เดิมๆสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับผมตัวนี้ โปรยูโรเทคโปรสองพันห้าร้อยนะครับ ตัวละ สามพันห้าร้อย นะครับผม ตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สี่ channel นะครับ มีระบบการทำงานแบบนี้เลยนะ ไฟเข้ากี่โวลต์นะครับ อ่า อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ สัญญาณเท่าไหร่นะครับผม ครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าแบบสวยนะผมใช้งานปกติ นะครับมาดูด้านหลังเดิมๆนะครับ ตัวนี้ อ่า เดิมนะครับ เดิมนะ เดิมสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับผม อ่า ท่านไหนสนใจนะ ข้างบนตัวนี้เป็นคาวแท้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น พี เอ หกร้อย นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามพัน นะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ สนใจตัวไหนนะครับ มีให้เลือกหลายตัวนะครับผม อ่า มีให้เลือกหลายตัวนะครับ แอดไลน์มาเลยครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม เอากินไฟสักพักนึงนะครับผม อ่า สวัสดีนะครับ สวัสดีกับ PK Audio นะครับผม ท่านไหนสนใจตัวไหนนะครับ ทักได้เลยนะครับผม อันนี้เราก็ เอาลงไปรอบก่อนให้รอบหนึ่งละนะครับ อ่า มี มีเยอะนะครับ มีเยอะมากนะนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ รุ่นยอดฮิต รุ่นนี้รุ่นขายดีในราคา สามพัน นี่คือหายากนะครับผม ในราคา สามพัน นะครับ หาตัวเทียบยากทั้งเสียงทั้งเอฟเฟกต์นะครับผม นะ เรามีมาให้เลือกเลยนะครับ โอเคนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ เราจะทำการเลี้ยงไฟนะ ของมันเริ่มเยอะ ต่อไปอาจจะเลี้ยงไฟไม่ไหวนะครับเนี่ย วันหยุดจะต้องเอาตัวนั้นตัวนี้มาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าถ้าหนึ่งเดือนแล้วทุกตัวมันต้องต่อไฟสักหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับผม เหมือนบางคนนะครับ ของอยู่ดีๆเอาจอดไว้แล้วทำไมพังอะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นระบบของมันนะครับ คล้ายๆคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าเราเอาจอดไว้นะครับผม ขออภัยนะครับพอดีเก็บปลั๊กนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ มาดูของได้นะครับ เทสได้เองเลยอยู่นวนครนะครับตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ สภาพนะครับ อันนี้จะมีรอยนะครับเนี่ยขอดูรูปจริงได้นะ มีรอยที่ตัว สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าสวยๆหน่อยเขาจะขายกัน สองพันแปดร้อยถึงสามพัน แต่คราวนั่นคือสภาพสวยคราวนะ ของแท้จบอยู่แล้วนะครับคราวเนี่ยรายละเอียดดีเสียงกลางใสๆเลยนะครับ อ่าท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม PK Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ เขาน่าจะไม่ให้ turn กันเยอะมาก power เนี่ยเดี๋ยวผมอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่า ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผมท่านไหนสนใจ add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ mix ตัวนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย พร้อมกล่องเลยนะครับ กล่องอยู่ข้างบนนู่นอย่างที่บอกนะ ให้ test ลูกค้าประจำไม่มีปัญหานะครับผม บลูทูธ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม มี อี คิว นะครับ เสียงดีรายละเอียดชัดเจนนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ add ไลน์ที่หนึ่งศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ PK Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ สี่ Channel นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โบยูโรเทคนะครับ สิบแปด ในข้างละดอกนะฮะ ตัวละ สามพันห้าร้อย ตัวนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ แอล เอ็กซ์ เจ พี หกร้อย ตัวนี้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะครับผม คาวแท้นะครับ เอ็กซ์ แอล ไอ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผม ของแท้นี่ จบแน่นอนนะครับ ของแท้เสียงเบสก็ได้ เสียงกลางก็ได้ นะครับเพราะอยู่ในรุ่นกลางๆนะครับผม โอเคนะผมท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ วันนี้ทีมงาน PK Audio นะครับขอลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ